สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวไม้ Yonex 2 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวAstrox 88D Pro นะครับ เป็นตัวหนึ่งเป็น gen เก่านะครับ ก็คือ gen ที่ 2 แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น gen ใหม่นะครับ ก็คือ gen ที่ 3 ซึ่งไม้ตัวนี้มันมีมาแล้ว 3 gen นะครับ แต่ว่าใน gen แรกเนี่ยพอดีผมยังไม่ได้ลองนะครับ ผมได้ลองตัว gen 2 ที่มันดังขึ้นมานะครับ ก็คือไม้ตัวนี้ดังขึ้นมา peak สุดๆเลยก็คือช่วงที่น้องวิวกุลวุฒินะครับเอาไปใช้แล้วก็ได้แชมป์มานะครับก็ ตอนนั้นก็จะขายดิบขายดีหายากมาแล้วล็อตหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ตอน gen 2 แล้วก็ คือผมมาเพิ่งได้โอกาสได้ลองตอนที่ gen 3 ออกอะครับพอดีพอ gen 3 ออกปั๊บแล้วก็ตัวนักกีฬาส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนไปใช้ตัว gen 3 นะครับ ตอนนั้นก็จะมีคนเอา gen เก่ามาขาย ผมก็เพิ่งได้ gen เก่ามานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกันว่า 2 ตัวนี้ผมเอาไปตีแล้ว feel มันจะเป็นยังไงนะครับ แตกต่างกันยังไง ก็ก่อนอื่นเลยผมก็จะขออนุญาต disclaimer ไว้เหมือนกับทุกคลิปเลยนะครับว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีท่าทางการตีที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีฝีมือการตีไม่เหมือนกัน มีร่างกายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะรู้สึกกับแต่ละไม้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าผมถูกหรือว่าผิดอะไรนะครับ ถือว่าเป็นการมาแชร์ให้ฟังว่าตัวผมเองเนี่ยที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือฝีมือเดิมร่างกายเดิมๆเวลาเอาไม้ไปตีเนี่ยจะรู้สึกแต่ละไม้ยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอเกริ่นคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อน ก็ผมเข้าเรื่องเลยพอดีผมเอาตัวเจ้า Gen 2เนี่ยไปตีจนเอ็นมันขาดไปแล้วนะครับ ก็เลยรีบมารีวิวก่อนพอดียังไม่ได้ไปขึ้นเอ็นนะครับ คือในความรู้สึกผมว่าไอ้2ตัวเนี้ย มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ บางคนบอกเหมือนบางคนบอกไม่เหมือน ตอนที่ออกมาแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเสียงแตกบางคนบอก มันก็คล้ายกันนะบางคนบอกไม่คล้ายแต่ถ้าเอาที่ผมไปตีมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันควรจะ ออกมาเป็นคนละซีรีส์ด้วยซ้ำนะครับ ผมมีตัวไอตัว Gen 2เนี่ยผมมีตัว S ด้วยนะครับไอตัวนั้นก็ยิ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาใหญ่เลยนะครับทีเนี้ยตัว D เนี่ย คือ สมัยก่อนผมใช้เจ้าตัวเนี้ย 88D Pro เนี่ยทั้ง2ตัวตัวนี้เป็น 4U ทั้งคู่นะครับผมใช้ตัวนี้เป็นไม้หลักเลยนะครับผมตีตัวนี้อยู่หลักๆประมาณปีครึ่งเลยนะครับ คือชอบมากนะครับผมก็จะเอนเอียงมาที่เจนเก่าเนี่ย นิดหน่อยเพราะว่าตอนนั้นผมใช้เป็นไม้หลักเลยนะครับตีนานมากจนกว่าผมจะหาเจ้าเจนใหม่เนี่ยได้ผมใช้เวลาเป็นปีครับกว่าจะสามารถซื้อเจ้าเจนใหม่เนี่ยได้เพราะว่าตอนนั้นหูขาดตลาดมากนะครับ ช่วงที่ออกมาใหม่ๆนี่เหมือนนักกีฬาใช้เยอะแล้วก็ Yonex ของขาดนะครับผมก็ตีตัวเก่าก็เลยก็ถือว่าได้เปรียบนิดนึงในการตีตัวเก่ามาเยอะนะครับก็ถ้าตามสเปคเนี่ย ก็จะเป็นไม้หัวหนักนะครับหัวหนักก้านแข็งนะครับถามว่าหนักไหมผมรู้สึกว่า มันไม่ได้หนักมากนะครับคือด้วยความที่ผมใช้จนชินด้วยแหละแล้วก็ก้านอ่ะ คือมันไม่ได้แข็งเท่า 100 ZZ อะครับ แต่ว่าต้องยอมรับนะว่าก้านค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมือใหม่หรือ ตีแบตไม่ได้แข็งแรงมากเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า เจ้าไม้เนี่ยเอา gen เก่าก่อนเลย ผมรู้สึกว่ามันเป็นไม้สายทุบแบบสายทุบจ๋าๆเลยนะครับ ก็คือ เป็นไม้ยืนหลังอะครับ คือตอนที่เขาออกมาเนี่ยเขาจะออกมาเป็น 2 รุ่นก็คือตัว 88S นะครับ เป็นไม้เอาไว้ยืนหน้า แล้วก็ 88D แล้วตัวเนี้ยเป็นไม้เอาไว้ยืนหลังนะครับ ก็จะไว้คุมข้างหลังเอาไว้ตบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตามสเปคมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย เวลาไปเล่นจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เจ้าตัว gen เก่าเนี่ย ผมว่ามันคือไม้ทุบแบบสมบูรณ์แบบเลยครับ คือหลักๆ แล้วตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมจะเอาไว้ทุบอย่างเดียวเลยจริง ๆ แล้วมันถ้าเกิดเล่นสไตล์นี้นะครับ เล่นสไตล์ว่าแบบเอาไว้ทุบเอาไว้ทุบเนี่ย โหมันมากเลยครับ คือมันค่อนข้างหนักนะ แล้วก็ค่อนข้างช้าในความรู้สึกผม แต่ว่า ถ้ามันโดนเต็มๆ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราได้ค่อมลูกตีเนี่ย ประสิทธิภาพกับพลังที่ออกไปเนี่ย คือมันดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะช้านิดนึงนะครับ มันจะเป็นไม้ทุบแบบแทบจะทุบ 100%เลย จังหวะ save เนี่ย อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ด้วยความที่ไม้มันค่อนข้างมีน้ำหนักอะเนาะ มัน save ง่ายครับ แต่ประเด็นก็คือมันช้าครับ ประเด็นก็คือไม้มันช้านะครับ ทีนี้ พอมันเปลี่ยนมาเป็น gen ใหม่เนี่ย อันนี้มาถึง gen ใหม่เลยนะครับ ผมว่าเขาพยายามจะแก้จุดอ่อนเรื่องเนี้ยที่ว่ามันเป็นไม้ช้าครับ แต่ว่าอยากจะให้ตบได้หนักเท่าเดิม แล้วก็ให้มันเป็นไม้ที่เอาไว้สำหรับยืนหลังก็คือเป็น feel เดิมๆอะครับ ก็เลยแก้ออกมาเป็นเจ้า Gen 3 ซึ่ง ตอนที่ผมได้เจ้า Gen 3 มาเนี่ย แล้วเอามาตีเลยตอนนั้นผมตี Gen 2 เลย แล้วก็ได้ Gen 3 ปั๊บก็เปลี่ยนมาตี Gen 3 เลย ผมยอมรับเลยว่าเกมแรก ตีไม่ได้เลยครับ ไอเราก็นึกว่ามันเป็นไม้สเปคเดียวกันนะครับ แค่เปลี่ยน gen เราจับลงไปเราควรจะตีได้ ปรากฏว่าเกมแรกตีไม่ได้เลยครับ feel แรกสุดเท่าที่จำได้ตอนที่เปลี่ยนไม้นะครับ ผมรู้สึกว่าเจ้า Gen 3 เนี่ยมันทื่อๆ แล้วก็เป็นแท่งๆ แปลกๆ นะครับ อันที่1เลยนะความรู้สึกแรกที่รู้สึกเลย อันที่2อ่ะรู้สึกยอมรับเลยว่าหน้าไม้มันไวกว่าเก่าเยอะมากครับ แล้วก็ ความรู้สึกต่อมาก็คือผมรู้สึกว่าก้านมันแข็งกว่ากันเยอะนะครับ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกต้องเสมอไปนะครับ ผมรู้สึกว่าก้านมันแข็งกว่ากันเยอะ ไม้มันทื่อกว่ากันเยอะ แต่หน้าไม้มันไวกว่ากันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ speed หน้าไม้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ แต่ว่าที่ตกใจที่สุดและรู้สึกแปลกสุดก็คือไม้มันทื่อแล้วมันไวนะครับ ถ้าเป็นไม้เก่าเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเป็นเหมือนเป็นค้อนเอาไปทุบอะครับเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอะไรอย่างเงี้ย เจ้า Gen 3 เนี่ยผมว่ามันพยายามจะทำ feel ให้มันกลายเป็นไม้แบบไม้ balance แล้วอะครับ ก็ถ้าจะให้อธิบายให้ เข้าใจง่ายๆ ผมว่า มันจะกระเดียดไปทาง Arc 11 Pro ครับ ความรู้สึกมันจะไม่ได้เบาขนาด Arc 11 Pro นะครับ แต่ว่าความรู้สึกผมว่ามันพยายามทำให้กลายเป็น Arc 11 Pro ก็คือ ค่อนข้างไวนะครับ เป็นแท่งๆ แล้วผมรู้สึกว่ามันแข็งขึ้นพอสมควรนะครับ แล้วก็หน้าไม้ไว ทีเนี้ยพอมันเป็นประมาณเนี้ย พอผมไปตีแรกๆอ่ะลูกตบผมก็จะประสิทธิภาพตกลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าเวลาเล่นนะต้องปรับตัวเลยทั้งๆที่เป็นไม้ gen เดียวกันนะครับ เจ้า 2 ตัวเนี้ยเผลอๆมันควรจะออกมาเป็นซีรีส์ใหม่ได้เลยด้วยซ้ำครับ มันไม่ได้ใกล้กันขนาดที่ว่าแบบ จาก gen เก่าซีรีส์เดิมเปลี่ยนเป็น gen ใหม่อย่างเงี้ย ถ้าถามผมผมว่า 2 ตัวเนี้ย มันต่างกันแบบ ค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็คือเจ้าของเก่าเนี่ยมันเป็นไม้ทุบ 100%แน่นอนครับ ออกแบบมาสำหรับในการยืนหลัง หรือว่าคนที่ชอบในการแบบกดลูกลงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเล่นคู่ที่ไม่ได้แบบอาศัยความเร็วจ๋าๆอาศัยลูกหนักหน่วงอ่ะ ผมว่าเจ้า gen เก่าเนี่ยทำได้ดีมากเลยครับ ซึ่ง สมัยก่อนผมก็เล่นแบบนั้นแหละครับ แล้วผมค่อนข้าง happy กับมัน เพราะว่า ตัวไม้อ่ะมันค่อนข้างจะส่งเสริมการเล่นแบบนี้ก็คือมันทุบได้แล้วผมรู้สึกว่ามันหนัก คือถ้าช้าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีเพื่อนคอยเก็บหน้าให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม้เนี่ย ตอนนั้นผมตีแล้วสนุกมากนะครับ แล้วเราก็คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นกับ gen ใหม่ แต่ผมว่า gen ใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับ gen ใหม่มันจะกลายเป็นเหมือนไม้ออลาวแล้วครับ เหมือน เขาพยายามทำให้มันไวขึ้น แล้วก็เล่นลูกอื่นได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมาเป็นข้อดีบ้างก็คือ ลูกอื่นอ่ะมันดีขึ้นหมดเลยครับ อย่างเช่น ลูกดาดเนี่ยมันออกได้ง่ายขึ้น เพราะว่าความรู้สึกคือมันไม่ได้เบามันไม่ได้หนักเท่า gen เก่านะครับ รู้สึกว่าการออกลูกดาดหรือว่าการเปลี่ยนหน้าไม้ไวๆเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ลูกตบถามว่า แย่ลงไหมเนาะ ผมว่ามันตบลำบากขึ้นสำหรับผมมากกว่า แต่ว่าผลงานยังออกไปดีอยู่ครับ เพราะว่าน้ำหนักมันก็น้ำหนักเดิมนะครับ แต่ว่าความรู้สึกในการตีเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับตอนแรกๆผมจะรู้สึกว่าไม้มันทื่อๆนะครับ แล้วก็จะมีพี่อีกคน2คนที่ใช้ไม้ตัวนี้นะครับ แรกๆที่ผมไปตีแล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นไม้ตัวนี้ เขาก็พูดประมาณผมเลยนะว่าแบบโหไม้มันทื่อมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ คำว่าทื่อเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าแต่สำหรับผมคือรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่ออกลูกค่อนข้างยากอ่ะต้องเค้นค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าง มันต้องใช้ข้อมือค่อนข้างเยอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันแข็งแล้วก็คำว่าทื่อเพราะว่ามันไปแท่งมันไปทั้งแท่งนะครับไอ้เจ้าตัว Gen 2เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยทื่อรู้สึกว่ามันเหวี่ยงได้มันมีน้ำหนักเพราะว่าผมว่าตัวก้านนะมันไม่ได้แข็งเท่านะครับเวลาตีหรืออะไรผมรู้สึกว่าก้านมันเปรี้ยงดีดลงไปให้อะไรเงี้ยครับในขณะที่เจ้าตัวใหม่เนี่ย ผมรู้สึกว่าก้านมันค่อนข้างแข็งนะครับพอมันค่อนข้างแข็งมันก็จะออกไปทางแบบไม้ประมาณสาย speed ละอะไรเงี้ยก็คือต้องใช้ข้อมือวงตีมันค่อนข้างเปลี่ยนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้พอเราซื้อมาแล้วนะครับผมก็พยายามจะใช้เจ้าตัวเนี้ยนะครับก็คือแรกๆอ่ะก็คือไม่ได้ประทับใจหรอกครับก็คือซื้อมาแรกๆก็รู้สึกว่าแบบอ้าว gen เก่าดีกว่านี่นาอะไรเงี้ยแถมเจ้าตัวเนี้ยราคายังค่อนข้างแรงอยู่เลยนะครับจนถึงปัจจุบันปี 2025 ปลายปีแล้วเนี่ย เจ้าตัว Astrox 88D Pro Gen 3 นี่ราคาก็ยังไม่ตกแถมยังจะขึ้นมาอีกนะครับ หายากมากๆเลยก็ไม่รู้ทำไมแต่ว่าด้วยความที่นักกีฬาใช้เยอะนะครับ ก็ด้วยเหตุผลนี้ผมก็เลยพยายามจะใช้มันนะครับ ใช้มันต่อไป ก็หลังจากที่ใช้มาได้เป็นหลายอาทิตย์เลยครับ อยู่ๆมันก็จะมีบางวันที่รู้สึกว่าแบบ เล่นดีก็ดีใจหายไปเลยครับ อย่างเจ้าตัวเนี้ยครั้งแรกที่ผมเล่นดีอ่ะมันเล่นดีแบบเล่นดีใจหายเลยนะครับ แบบไอ้ลูกปาฏิหาริย์อะลูกแบบที่ไม่ควรจะรับได้อะดันรับได้แล้วผลงานออกไปดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ววันนั้นอะที่เล่นดีอะ มันก็จะต้องมาพร้อมกับวันที่เป็นพลัง คือวันที่มีพลังอะครับ วันที่พลังงานสูงมาก วันนี้เล่นดีมากเลย วันนี้แบบแรงเยอะอะไรเงี้ยครับ ปรากฏว่าไม้เนี้ยดีวันมีอยู่วันนึงอยู่ๆเล่นแล้วก็ดีขึ้นมาไอ้เราก็รู้สึกดีใจว่าแบบ โอเค สงสัยเราจะปรับตัวเข้าหามันได้แล้วอะไรเงี้ยครับ วันที่เล่นดีเล่นดีใจหายเลยครับ ดีจนรู้สึกว่าแบบ ทุกลูกทำได้ดีหมดเลยแบบโอ้โหอยู่ๆก็น้ำหนักดีอะไรเงี้ยครับ ลูกวางก็น้ำหนักดี ลูกตบก็ตบได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลูกรับรู้สึกว่ารับได้ดีมากเลยนะครับ เสร็จปั๊บ พอผ่านไป 3-4 วันกลับเล่นใหม่ รู้สึกมันทื่ออีกแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ เหมือนผมเองก็ยังไม่สามารถปรับตัวเข้าหาเจ้า 88D Pro Gen ใหม่ได้ จนถึงผ่านมาทุกวันนี้นะครับ ผมใช้มาประมาณเกือบปีแล้ว ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบ เป็นไม้เบอร์หนึ่งสำหรับผมนะ หมายถึงว่าแบบเราก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันแย่เดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันแย่ไปเรื่อยๆครับไอ้เจ้าเนี่ยมันรู้สึกแปลกจริงๆนะ แต่วันที่มันดีมันดีใจหายเลยนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องเลยที่มันดีกิน gen เก่าเลยก็คือเรื่องเกมรับอะผมยอมรับว่าเกมรับมันดีกว่า เจ้าตัว gen 2 เยอะเลยนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องเกมรับก็คือแบบจังหวะที่โดนจี้เร็วๆ หรือจังหวะที่ต้องรับลูกตบเนี่ย เจ้าตัวนี้มันทำได้ดีกว่าและง่ายกว่าเยอะเลยครับ ด้วยความที่รู้สึกว่ามันไวกว่านะครับ รู้สึกว่าไม้มัน ขยับไวอ่ะ คือถ้าความรู้สึกที่มันต่างกันชัดเจนที่สุดก็คือเจ้าตัวนี้ไวกว่ากันเยอะเลยนะครับ แล้วก็เป็นแท่งๆ ผมรู้สึกว่ามันไวกว่าแข็งกว่านะครับ แล้วก็ความรู้สึกตอนตีเนี่ยไม่รู้สึกว่าหนักเท่า ในขณะที่เจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัว Gen 2 Gen เก่าอ่ะ รู้สึกว่ามันช้ากว่าหนักกว่า แต่ตบหนักกว่า แล้วผมรู้สึกว่ามันตบสะใจกว่านะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ ลูกเซฟลูกใช้พลังเนี่ยเจ้าตัวนี้ดีกว่าหมดเลยนะครับ แต่ในส่วนของลูกดาดลูกเร็วๆ แล้วก็ลูกแก้หรือว่าลูกเกมรับเนี่ยเจ้าตัว gen ใหม่เนี่ยดีกว่าหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความรู้สึกส่วนตัว ซึ่งคร่าวๆแล้วอะครับ เท่าที่ฟังมาเนี่ยผมเองก็ยังจะเอนเอียงกลับมาที่เจ้าตัว gen เก่าอยู่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะผมอาจจะเข้ากับตัว gen เก่ามากกว่านะครับเจ้า gen ใหม่เนี่ยผมก็ยังพยายามแล้วนะ แต่ว่าวันที่ดีมันดีจริงๆนะครับ ต้องยอมรับว่าวันที่แบบผมเล่นดีมันเข้ามือแล้วก็พลังงานเยอะๆ พลังงานสูงๆเนี่ยใช้ gen ใหม่เนี่ยเล่นดีมากนะครับ ถามว่า ตียากไหมผมว่า Gen ใหม่ตียากกว่านะครับถ้าเอาความตียากเนี่ย Gen ใหม่ตียากกว่าเจ้าตัว Gen เก่าแน่นอนครับ คือเจ้าตัว Gen เก่าเนี่ยมันจะมีความตียากอยู่แค่ประมาณหนึ่งก็คือรู้สึกว่ามันหนักและช้านะครับแต่ว่าถ้าก้าวข้ามเจ้าตัวนี้ไปได้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันโอเคตีได้นะครับในขณะที่เจ้าตัว Gen ใหม่เนี่ย จะมีความรู้สึกว่ามันทื่อมากแล้วก็ แข็งมากนะครับทื่อมากแข็งมาก อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ออกลูกค่อนข้างยากถ้าไม่ได้ใช้ข้อมือซึ่ง มันก็จะไปทางประมาณแบบไม้สาย speed อะไรอย่างนี้แล้วนะครับความรู้สึกมันจะไปทางนั้นแต่จริงๆแล้วตัวสเปคมัน ยังเป็นไม้หัวหนักก้านแข็งอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Astrox 88D Pro ทั้ง2 Gen นะครับ ย้อนกลับมานิดหนึ่งก็คือผมใช้ N ตัวเดียวกันนะครับผมจะใช้ N BG80 Power นะครับที่26 ปอนด์นะครับแล้วก็ มาดูรูปลักษณ์มันนิดหนึ่งนะครับพอดีข้ามตรงนี้ไปนิดหนึ่ง คือเจ้า2ตัวเนี้ย ดูในกล้องมันอาจจะไม่ได้ชัดแต่ว่า ดูจากเฟรมดูจากสเปคอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันแทบจะเป็นไม้เดียวกันเลยนะครับตาไก่ก็คืออยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะครับขนาดเฟรมเนี่ย เท่ากันหมดเลยนะครับ การออกแบบของไม้เนี่ยมันเปลี่ยนไปนิดนึงตรงที่ว่าไอ้เจ้าเนี่ย มันอาจจะงอมาถึงไม่ใช่งอมันจะมีเซาะร่องมาถึงแค่มองไม่เห็นมันเซาะร่องมาถึงแค่ตรงนี้ในขณะที่เจ้าตัว Gen เก่ามันเซาะร่องมาทั้งหมดนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยรูตาไก่อยู่ในที่เดียวกันหมดนะครับแล้วก็ ขนาดของเฟรมเนี่ยเท่าเดิมนะครับความยาวก้าน เท่ากันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าจะเป็นไม้ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ